โรงเรียนบางลม
เรียนคณาจารย์และสวัสดีเพื่อนๆครูคืนถิ่นทุกท่านครับ กระผมนายธนะวัฒน์ เกษเพชร ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านโป่งน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 2 ครับ กระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 การนำความร้อนคืออะไร ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5ES
เป็นยังไงบ้าง How are you? สบายดีไหมครับ สบายดี สบายดีภาษาอังกฤษว่า I'm fine. Okay, very good. อ่ะทุกคนพูดพร้อมกัน I'm fine. Okay, very good. เหมือนฝรั่งมาเอง โอเค อ่ะทีนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของการนำความร้อนของวัสดุ อ่ะทุกคนพร้อมไหม ถ้าพร้อมให้พูดสามครั้ง Yes, yes, yes. อ่ะคุณจะถามว่า Are you ready? Yes, yes, yes. Are you ready? Yes, yes, yes. โอเค ไปเริ่มกันเลย อ่ะก่อนอื่นครูมีคำถาม The question one ทายซิอะไรเอ่ยครูจะมีภาชนะสามใบถ้วยสามใบให้นักเรียนเลือกนะครับ ว่านักเรียนจะเลือกอะไร ที่จะเอาไปใส่น้ำร้อน อ่ะ the question one คำถามคือ นักเรียนจะเลือกถ้วยชนิดใดใส่น้ำร้อน เพราะเหตุใด Number one, number two, number three. Number one คือถ้วยอะไร ถ้วยแก้ว อันที่สองคือถ้วยพลาสติก อันที่สามคือถ้วย ถ้วยสแตนเลสนะครับ อ่ะ เราจะเลือกถ้วยใบไหนไปใส่น้ำร้อน
ใบที่หนึ่ง
ใบที่หนึ่งถ้วยแก้วเหรอ
ใบที่สาม
อ่ะไหนใคร เลือกใบที่หนึ่งยกมือ ใบที่สอง
ไปสองยก
ใบที่สองใครไม่เลือก อ่ะใบที่สามโอเค
ใบที่สอง
อ่ะครูขอเหตุผลทำไมถึงเลือกใบที่หนึ่ง เพราะอะไรคะ เพราะอะไร อ่ะเพราะอะไรถึงเลือกใบที่หนึ่งสวยไหม สวยน่าจะทนใช่ไหม อ่ะแต่ว่าเวลาเราสัมผัสเราเทน้ำร้อนใส่ เราจะรู้สึกร้อนไหม เออ ร้อน
ทุกวัน
ใช่ไหม ร้อนทุกอัน แต่ว่าใบไหนที่จะร้อนน้อยที่สุด
เล็ก
โอ้โห ถ้าเหล็กนะคะ ถ้าเหล็กนะ ถ้าเหล็กเทลงยิ่งร้อนเร็วเลยใช่ไหม นะครับงานของเราในวันนี้นะคะคุณครูจะให้ทำแผนผังความคิดในขั้นที่2นะครับก็คือให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกลุ่มละ5 ถึง 6 คนนะครับที่เราได้แบ่งมาแล้วเนาะ คุณครูจะให้สืบค้นข้อมูลหนึ่งก็คือการนำความร้อนหมายถึงอะไรนะครับเพราะว่า ในต้น
วัสดุที่ให้ความร้อนผ่านได้ไม่มีชนวนความร้อน ตัวนำความร้อน เช่นเหล็ก คือการถ่าย เทพลัง
ก็คือ การนำความร้อนก็คือการถ่ายโอนใช่ไหมหรือการถ่ายโอนความร้อนจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นฉนวนความร้อนแล้วก็ตัวนำความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม วัสดุที่ความร้อนถ่ายโอนได้ดีเขาจะเรียกว่าอะไร ตัวนำความร้อนอย่างเช่นอะไรบ้างก็คือ
เป็นเงิน
เงินทองแดงทองคำเหล็กเป็นต้น ส่วนที่วัสดุที่มันไม่ยอมให้ผ่านเลยมันหรือผ่านได้ไม่ค่อยดีเขาจะเรียกว่า ฉนวนความ ยกตัวอย่างตัวนำความร้อนก่อนมีอะไรบ้าง เหล็กเก่งมากสแตนเลส
น็อต
ทองเหลืองน็อตโอเคช้อน เงินถูกต้องเก่งมากส่วนที่ เป็นฉนวนความร้อนล่ะคือตัวที่มันไม่ยอมให้ความร้อนผ่านไปได้หรือผ่านได้ไม่ดีมีอะไรบ้างอย่างเช่น ไม้พลาสติก ผ้า กระเบื้อง ความรู้เรื่องนี้ไปใช้ประโยชน์ที่บ้านอย่างเช่นเราอาจจะพูดกับผู้ปกครองว่าแม่คะอันนี้คือตัวนำความร้อนนะคะแม่คะอันนี้คือฉนวนความร้อนนะคะก็อยากฝากทุกคนนะคะ
แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 2 การนำความร้อนของวัสดุรอบตัว ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5Es
Today วันนี้นะคะเราจะไปเรียนในเรื่องของ การนำความร้อนของวัสดุรอบตั ตัวของเรานะครับ อ่ะเธอมองแล้วรอบสิทุกคนมองรอบอ่ะเห็นวัสดุอะไรที่สามารถนำความร้อนได้บ้าง อ่ะไม้บรรทัดถูกต้องครับอะไรอีก
เล็ก
เหล็กโอเคอะไรอีก
สแตนเลส
สแตนเลสโอเค very good กระป๋องโอเค very good อ่ะโอเค วันนี้นะคะครู มี picture picture คืออะไร picture คือ รูปภาพ รูปภาพรูปหนึ่งมาให้นักเรียนสังเกตอ่ะ โอเค นักเรียนดูว่าเขากำลังทำอะไร
รีดผ้า
รีดผ้าอ่ะโอเคเขากำลังรีดผ้าอยู่อ่ะสังเกตที่เตารีดเตารีดถ้าเตารีดไม่ร้อน ผ้าจะเรียบไหม
ไม่
ไม่โอเคอ่ะครูก็เลยมีคำถาม ตึ้งขึ้นมาอ่ะคำถามว่าเตารีดรีดผ้าให้เรียบได้เพราะอะไร ไหนใครตอบได้ยกมือตอบครับอ่ะตอบเลยลูก
มีการถ่ายโอนความร้อนจากเตารีดผ้าจึงทำให้ผ้าเรียบ
โอเคเขาบอกว่ามีการถ่ายโอนความร้อนใช่ไหมจากเตารีดไปสู่ผ้าทำให้ผ้าเรียบ นี่คือเรื่องของการถ่ายโอนความร้อนอ่ะอีกคำถามหนึ่ง question 2อ่ะถามว่าคนรีดผ้า จับเตารีดได้โดยไม่รู้สึกร้อนเพราะอะไร อ่ะเธอสังเกตอ่ะตัวที่เขาจับอ่ะพลาสติกเป็น อะไร ฉนวนความร้อนเก่งมากครับ very good อ่ะฉนวนความร้อนส่วนมากมันจะไม่ นำความร้อนใช่ไหม อย่างเช่นอ่ะจับไป รีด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  stand นะครับโอเคนี่คือชุดการทดลองของเรานะครับในวันนี้เราจะ สังเกตนะครับว่าเห็นไหมตัวกระป๋องใช่ไหม ทำให้เทียนไขมันละลายหมดไวก่อนใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะนำความร้อนได้ดีถ้าเทียบกับตัวแก้วล่ะครับ ว่ากระป๋องกับแก้วอะไรนำความร้อนได้ดีกว่า โอเคเก่งมากครับ very good คำถามต่อไปเมื่อได้รับความร้อนหยดน้ำตาเทียนบนแก้วและกระป๋องมีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างกันหรือไม่ในลักษณะใดนักเรียนคิดว่ามันแตกต่างกันไหมครับ แตกต่างเพราะว่ากระป๋อง ตาเทียนบนกระป๋อง ละลายเร็วกว่าใช่ไหมเพราะว่าอะไรเรามาดูกันปึ๊บแตกต่างกันเพราะว่าหยดน้ำตาเทียนบนกระป๋องใช่ไหมหลอมเหลวจนหมดและหยดลงบนพื้น ส่วนน้ำตาเทียนบนแก้วหลอมเหลวได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น บางหยดไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำนะครับจะสังเกตเรามองที่ ไหนหัวหน้าห้องให้กี่คะแนนครับ เต็ม100จริงเหรอ ไหนใครให้กี่คะแนน เราให้เท่าไหร่100โอเคเราเข้าใจแสดงว่าเข้าใจใช่ไหม เข้าใจเนาะ
100
หนึ่งอะไร100โอเคแสดงว่านักเรียนทุกคนเข้าใจ นะครับเดี๋ยวทีนี้ครูจะสรุปให้ฟัง นะครับ กิจกรรมนี้ใช่ไหมให้อะไรกับเรา
ความรู้
ให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรถ้าให้ความรู้มันจะกว้างไปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการอะไร การนำความร้อนของวัตถุ คิดว่าเดี๋ยวคุณครูจะจำลองสถานการณ์นะครับว่านักเรียนเนี่ยไปเวียนเทียนที่วัด นะไปเวียนเทียนที่วัดแล้ว เกิดลมพัดเทียนดับ เทียนตายไม่มีครับ เกิดลมพัดให้เทียนดับใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาทำโคมเทียนบังลมนะครับให้นักเรียนทุกคนนะครับไป ศึกษาอุปกรณ์มาว่าจะเอาอุปกรณ์อะไรโดยครูจะมีโจทย์ให้ก็คือ เราจะต้องเอาวัสดุในท้องถิ่นของเรานะคะมาทำเป็น โคมไฟบังลมเดี๋ยวนะ
แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 3 เรื่อง โคมเทียนบังลม ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้กิจกรรมสเต็มศึกษา STEM Education
ในเช้าวันอังคารเนาะ จากภาพที่แล้วนะครับคุณครูบอกว่าคุณครูจะพานักเรียนทุกคนทำกิจกรรมสเต็มศึกษา นะครับสเต็มศึกษา วันนี้ครูก็เลยเอารูปภาพรูปหนึ่งมาให้นักเรียนดู นักเรียนเคยไปไอ้นี่เขาทำอะไร
เรียน
เวียนเทียนถูกต้องเวียนเทียนเขาเวียนที่ไหน วัดเวียนยังไง อย่างภาษาอังกฤษว่าเดินรอบโบสถ์ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยครูก็เลยสงสัยว่าการที่เราเดินเราถืออะไร เทียนใช่ไหม แล้วมันมีปัญหาอะไรบ้างเวลาเราถือเทียน เทียนหยดหนึ่งเทียนหยดสอง ร้อนสาม
เทียนดับ
ลมพัดกัน look at the television นะครับเขาบอกว่างานเวียนเทียนครั้งที่แล้วมีนและแบงค์ไปเวียนเทียนกันที่วัดกับเพื่อนๆในห้องเรียนนะครับ ทุกคนได้เวียนเทียนโดยถือเทียนที่จุดไว้ นะครับแล้วเดินรอบโบสถ์หลังจากเวียนเทียนเสร็จทั้งสองคนจึงคุยกับเพื่อนๆเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น โดยมีนบอกว่า เวียนเทียนคราวที่แล้วลมพัดทำให้เปลวเทียนดับต้องใช้มือบังลมเพื่อให้เปลวเทียนไม่ดับ ถูกมือก็ถูกเปลวเทียนร้อนใช่ไหม ร้อนมากเลยทีเนี้ย แบงก์ก็เลยบอกว่าใช่น้ำตาเทียนก็หยดลงพื้นด้วย นั่นทีเนี้ยมีนก็บอกว่านั่นสิ เราหาวิธีแก้ปัญหานี้กันเถอะใช่ไหมแบงก์ก็บอกว่านั่นสิสัปดาห์หน้าเราต้องไปเวียนเทียนกันแล้วเขาบอกว่ามีนและแบงค์ได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของอยากให้นักเรียนเนี่ยลองคิดว่าวัสดุที่มีในชุมชนหรือวัสดุที่มีในท้องถิ่นของเราเนี่ยที่จะนำมาสร้างโคมเทียนบังลมเนี่ยมีอะไรบ้าง ไหนมีอะไรบ้าง
วัว
ขวดน้ำขวดพลาสติก bottle water อะไรอีก
ข้าวพัด
ท่อพลาสติก
เทีย
เทียนไขมีอะไรอีก กระดาษทำได้ไหม ได้มีอะไรอีก ไม้ไผ่ทำได้ไหม
ได้
ได้ แต่วันนี้ทุกคนเตรียมมาจากเป็น ขวดพลาสติกเก็บจากไหนครับ
เดี๋ยวมาจากของคนอื่นครับ
เก็บมาจากไหน ขอคนอื่นมาบ้างเก็บมาจากบริเวณ ที่ไหนไหนใครเก็บมาจากโรงเรียนยกมือขึ้น ใครเก็บมาจากบ้านยกมือขึ้น โอเค นะครับโอเค ทีนี้ กระบวนการของ STEM มันก็จะมี S T E M S คือวิทยา S คือ Science วิทยาศาสตร์เราก็รู้แล้วแหละว่าเราจะนำความร้อนเรื่องการนำความร้อนมาใช้ในการทำโคมเทียนบังลม S คือ Science ไหนทุกคนพูดพร้อมกัน Science
ใช่
Science
ใช่
โอเคตัวที่สอง T Technology Technology เทคโนโลยีเทคโนโลยีแต่ว่าออกเสียง stress เป็นฝรั่ง technology โอเค very good นะฝรั่งเทคโนโลยีคือ โอเควัสดุทางเลือกวัสดุทางเลือกจะมีอยู่3อย่างก็คือ1ก็คือทำมาจากพลาสติก2ทำมาจากโลหะ3ทำมาจากกระดาษ อย่างแรกดูอย่างแรกก่อนทำมาจากพลาสติกหาง่ายไหม ง่ายแข็งไหม แข็งแล้วก็ไม่นำความร้อนใช่ไหมพลาสติกเพราะว่าพลาสติกเป็นอะไรฉนวนหรือตัวนำ ฉนวนความร้อนนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ หลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อนสูงนะครับเห็นไหมที่เราทำการทดลองวันนั้นนะครับถ้าได้รับความร้อนมันก็จะหลอมเหลวแต่ละกลุ่มลองออกแบบช่วยกันก่อนนะครับว่าเราจะทำแบบไหนช่วยกันระดมความคิดช่วยกันลูก ครับสวัสดีครับขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนที่นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับได้ออกแบบการ ทดลองนะครับเป็นออกแบบชิ้นงานนะครับ ของแต่ละกลุ่มนะครับ เอาพ่อก่อน
ก็
อ๋อ
ว่าตัดตรงไหนตัดหมดเลยบ่ครับ
แม่ครับตรงนี้แล้วลูก ตัดใจ
คนใจเนี่ย
ค่อยๆตัด นะครับจะเป็นการแกว่งเพื่อทดสอบนะครับนักเรียนแกว่งครับ เทียนดับไหมลูก นักเรียนถือวิ่งครับ วิ่งลูกวิ่งกลับมา วิ่งอีกครั้งหนึ่ง วิ่งอีกนะครับโดยให้นักเรียนนะครับถือโคมเทียนบังลมหมุนรอบตัวเอง3รอบครับนักเรียนเริ่มครับ1 2 3ผลการทดสอบนะครับเทียนเป็นยังไงลูก
ไม่ดับครับ
เทียนไม่ดับครับ
โคมเทียนบังลม โคมเทียนบังลม